เราจะไปล่องเรือ
แคนู
Explorer สองร้อย
เรือแคนู
เรือแคนู โดยคุณแป้งจังนะคะ
และพี่เบิร์ดซ่อมได้
สำหรับ ราคาเรือ ลำนี้คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาท สนใจสั่งได้นะคะ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์ แปด หก
สองห้าสาม
สอง ห้า สาม
ศูนย์ห้าหนึ่งสาม
ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาม พร้อมแล้ว ลุยกันเลยค่ะ
จะมาทดลองเรือแคนูยางกันนะคะ
เดี๋ยวอ้าว
เรือเป่าลม ดูค่ะลำ ใหญ่มาก ตามมาเลยค่ะ ตามมา
<laughs>
อุ้ย น้ำเนี่ย
น้ำเกาะเสื้อค่ะ โอ้ย มันใช่แนวเราไหมเนี่ย เดี๋ยว
เดี๋ยว โอ้ย
ทางลงว่าทุลักทุเลแล้ว เดินลงมาที่โคตรยากกว่าเดิมอีกนะคะ
แล้วแล้วเราก็มาถึง
และแล้วก็ถึงค่ะ
ลำห้วย
ลำห้วยบางโกย อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลนะคะ
มาเลยค่ะ
โดยนักตกปลาของเรา พี่เบิร์ตซ่อมได้
มาต้องน้ำเลย นะทีนี้เบอร์สิล่องอะไรอยู่บนนี้ เอา
เฮ้ย
ใครจับบอก
เดี๋ยวเขาไปถ่ายอยู่หันก็ได้
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้ใดเอาโทรศัพท์ไป
จะเป่าจะเป่าเขาเอาน้ำออกก่อน
โอ้นั่งขายอยู่นี่เด้อ
ฮะ เย้ เย้เย้เย้ มันต้องสองคนแม่นบ่ เย้ในที่สุด มันก็ใช้งานได้จริงๆในราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น ดูค่ะ อุ้ยเอามาเล่นเนี่ย ทดสอบ นี่การทดสอบเรือแคนูยาง
ทดสอบเลยแคนูนะคะ
มันมันมันนั่งเดี๋ยวสองคนเป็นบ่
แต่ว่าโอไม่กล้านั่งค่ะ
มามาไปนั่งน้ำ
ขอนั่งรออยู่ริมห้วยนะคะ ไม่เอาค่ะ บอกเลยว่าว่าโอไม่นั่งค่ะ
จริงๆมันนั่งจริงๆมันนั่งได้สองคนนะคะเดี๋ยวให้พี่เบิร์ตทดลองก่อน เดี๋ยวน้องจะตามด้วย
อ้าวพายเลย
ว้าว
คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะ
มันก็ปินไปปินมาเลย
เอาเรือยางมันเบาเนาะ
เดี๋ยวขอดูสภาพจิตใจของพี่เบิร์ดก่อนนะคะ อยากจะสัมภาษณ์เนี่ยค่ะ
เออเหยียดขามา เออเอาตามสบายเลย
เป็นไงคะ
ได้
นั่งสองคนก็ได้ค่ะ แต่ อย่า ไปนั่งสามคนเลยนะ
พายแบบฝรั่งพายยาก
ไม่เอาไม่เอา
เออ ก็
สำหรับการรีวิวสินค้านะคะ ก็ขอจบลงแค่นี้ก่อน อืม